สวัสดีครับวันนี้พี่เปามาอะไรครับ
มาว่า โอ้
เดี๋ยวน้องมาทำอะไรครับ
มาดูนักสี
นักเอกเป็นอะไร
ผ่าตัด
โอ้ผ่าตัดเป็นอะไรอ่ะ
นั่นไอ้กี้นั่นเด็ดๆน่ะ
ไม่เจ็บสิ นักเอกผ่าตัดทำไม
ผ่าตัดคิตตี้
อ๋อเหรอวันไหน
วันนี้
อ๋อเหรอ คิตตี้จะออกมาน่ารักไหม อ๋อ โอเค
สวย
โอ้สวยเหรอ โอ้โห นี่ครับมานั่งรอ ห้องผ่าคลอดครับ
คุณบุญศรี ชูศักดิ์ ไปช่อง 2ค่ะ
ที่โรงพยาบาลฮะ คุณพ่อมือใหม่ป้ายแดงครับกำลังจะเป็นอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ฮะอย่าดื้อครับอย่าดื้อ อย่าดื้อครับ ไปครับเขาอยู่โรงพยาบาลนี้ฮะ โรงพยาบาลนี้ค่ะ นี่ครับ อยู่ห้องคลอดก่อนครับ
คุณสาคร ลาลักษิต รับยาช่องเบอร์ 1ค่ะ
คลอดก่อน ตัด ไข่แล้วนะครับ ด้วยนะครับสวัสดีค่ะ